สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโกกิค่ะก็จะพาทุกคนนะคะมาทำฮอร์โมนถั่วเหลืองกันเลยค่ะเร่งต้นเร่งใบทำให้ใบผักนะคะหวานกรอบรสชาติอร่อยเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์อย่างแรกนะคะทุกคนก็จะเป็นพระเอกของเราเลยค่ะนมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลืองหนึ่งกล่องนะคะก็จะเป็นสามร้อยมิลลิลิตรค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนก็จะเป็นนี่เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นผงชูรสเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะแล้วก็จะเป็นเกลือค่ะ แล้วก็จะมีภาชนะนะคะที่เราจะเอามาผสมฮอร์โมนถั่วเหลืองของเรานั่นเองค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเราก็จะ ใส่นมถั่วเหลืองลงไปเลยนะคะหนึ่งกล่องเลยค่ะ นี่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งกล่องเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาเลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะช่วยแตกตาแตกยอดผักของเรากันเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะหนึ่งฝาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกลือค่ะ เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะแต่โกกินะคะไม่มีช้อนชาค่ะเราก็จะกะปริมาณเอานะคะ เกลือนะคะก็จะช่วยให้ผักหวานกรอบค่ะ และอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะทุกคนหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะกระตุ้นการเจริญเติบโตของระบบรากค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะผสมผสมเขาให้เข้ากันเลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะเตรียมใส่ภาชนะของเรานะคะจะเป็นขวดพลาสติกหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดก็ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ โกกิก็จะใช้เป็นขวดพลาสติกค่ะ ใส่เขาลงไปเลยนะคะทุกคน เราสามารถเก็บเขาไว้ได้สามเดือนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ปิดเลยนะคะ แล้วก็ เขย่านะคะให้ ผงชูรสแล้วก็เกลือค่ะละลายให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูอัตราการใช้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ต้องหมักค่ะทุกคนแต่สามารถเก็บไว้ได้นานถึงสามเดือนเลยนะคะ อัตราการใช้ค่ะทุกคนก็จะเป็นสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรเลยค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นบัวรดน้ำขนาดห้าลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนๆๆเข้ากันเลยค่ะ และส่วนสเปรย์ที่ฉีดพ่นของเรานะคะ ก็จะเป็น หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งสเปรย์ที่ฉีดพ่นเลยค่ะ ปิดหัวฉีดสเปรย์ที่ฉีดพ่นของเราเลยนะคะ และเราก็จะไปฉีดทางใบแล้วก็ลดราดทางดินเลยค่ะ ต้นดอกกุหลาบของเรานะคะ โอ้โห ต้นของเขานะคะ ก็ออกยอดเต็มเลยค่ะ ฉีดสูตรนี้ของเราลงไปเลยค่ะ เร่งดอกติดดอกตึมนะคะ ต้นเฟื่องฟ้าเลยค่ะ โอ้โห ออกดอกเป็นพุ่มขนาดนี้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้นมะเขือนะคะ โอ้โห ออกลูกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าดอกของเขานะคะ แทบไม่มีเลยค่ะ ใช้สูตรนี้ของเราเลยนะคะ เร่งดอกติดตึมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้นมิกกี้เมาส์ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็เป็นดอกสีเหลืองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด รอไปนานๆนะคะ เขาก็จะเป็น ดอกเหมือนมิกกี้เมาส์เลยนะคะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนดอกค่ะก็จะเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะเขากำลังจะออกดอกนะคะเนี่ย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องโกกิลูกแม่ก้อยด้วยนะคะ และไปนะคะคลิปของเราจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ